สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอลบ็อกเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงบ่ายกับบรรยากาศเย็นสบายค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สมุทรสาคร เส้นเอกชัย บางบอนประมาณ 149 ค่ะ แม่แม่ค่ะ บรรยากาศดีเลยนะคะ ลมเย็นๆ สบายๆ ก็ว่าได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ เพื่อไม่มีการเสียเวลานะ เดี๋ยวขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่นะคะ พี่ตีขาขอกรรไกรหน่อยนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่ เพราะว่าไลน์นี้นะเหมาะมาสำหรับคนที่งบน้อย อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือซื้อไปใส่เอง หารกันใส่ก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่กี่ท่านแล้วจ้า เข้าออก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 ออกเข้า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 ออกก็ออกก็เข้าเข้าเข้าก็ออก คุณลูกค้าค่ะถุงนี้เป็นรายการเสื้อแจ็คเก็ตยีนแล้วก็เน้นเป็นงานผู้ชายนะแม่ๆนะแจ็คเก็ตยีนเน้นเป็นงานผู้ชาย ราคา 2,000 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะราคา 2,000 บาทนะจำนวนชิ้นขอเน้นที่จำนวนชิ้นนะแม่ๆนะ ตัวนี้จะเน้นที่15 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ประมาณการ 133 บาทนะคะ 130 บาท 3 บาท ลองได้ test ได้ sample ได้หมุนได้ คุณลูกค้าค่ะได้ทุกทิศ ได้ทุกทิศเลย พี่ตีไปไหนอะพี่ตีไปไหน พี่ตีมา พี่จีไปไหนอะพี่จี เดี๋ยวขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่สามท่าน สวัสดีคุณลูกค้าสามท่าน สวัสดีคุณลูกค้าสี่ท่าน สวัสดีคุณลูกค้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12ท่าน คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะจ๊ะโอ้โหมีกี่ถุงเนี่ยคุณพี่ โอ้คุณพี่ เยอะจริง มีแค่สองถุง มีสองถุง มีสองถุงเท่านั้น เดี๋ยววันนี้นะ ใครจะได้ไซส์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เข้ามาแล้วแต่ว่าอันดับแรก แอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอลนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าคะอยากดูรายการอะไรสำหรับงานไอทีแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะแม่แม่ค่ะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ตัวนี้เป็นรายการแจ็คเก็ตยีนผู้ชาย เดี๋ยวมาดูกันว่าแอลจะได้ไหมนะว่าพี่ตีจะได้หรือเปล่าแอลจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูทรงมาดูไซส์มาดูสไตล์กันแต่ว่าแอลว่าคุ้มอ่ะป้า2,000 บาทเท่านั้นนะคุณพี่ ต้นทุน 133 บาท ยิ่งเก่ายิ่งเก่า ยิ่งเก่ายิ่งทำราคาได้เลยนะคะ สุดคุ้มสุดประหยัดค่ะแม่แม่วันนี้เรามี2ลายลายนี้เป็นแจ็คเก็ตยีนเน้นผู้ชาย อีกรายการหนึ่งจะเป็นเสื้อฮาวายไลฟ์พร้อมกันเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
เดี๋ยวส่งให้พี่แอลอีก
ได้เนาะคุณพี่เนาะอันนี้มี15ตัว ขออนุญาตนะแม่แม่นะแอลเอาจากถุงให้ดูนะ เดี๋ยวเทเลยนะคุณลูกค้าค่ะถุงนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตามแอลตอนไลฟ์สดคุณลูกค้าจะรู้เลยว่าถุงนี้อะลงมาแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะลงมาแบบนี้เลยนะแม่ๆนะมาแบบนี้เราขายแบบนี้เพราะว่าบริษัทบัคของเราถือว่าใจดีเลิกดียามดีถือโอกาสค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นวันดีเลิกดีก็ว่าได้นำเข้ามาให้คุณลูกค้าที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่เหมาะมากสำหรับคุณลูกค้าที่งบน้อยๆโอ้ย คุณพี่ สมองคนไร้ไม่อยู่นะสำหรับคุณที่งบน้อยๆคุณพี่ตีค่ะอันนี้ 2,000 เอากระโปรงเมื่อวานนี้อีก 1,000 เอากางเกงขาสั้นรวมแบรนด์ 7B 1,600 บาทอีก1ถุงอุ้ย 4-5 อย่างนะไม่ถึง 10,000 นะคุณพี่ขาไม่ถึง 10,000 ยิ่งรายการนี้ค่ะคุณพี่ขาเป็นรายการแจ็คเก็ตยีนผู้ชาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นแบบไหนสไตล์ทรงยังไงราคา 2,000 บาทแม่ๆค่ะโอ้โหตัวแรกก็ Uniqlo แล้วอ่ะคุณพี่ ตัวนี้ก็ Uniqlo แล้วอ่ะขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตนะคุณพี่ขาสีเข้มสียีนฟอกสียีนสนิมหรือจะเป็นสียีน ยีนแบล็กสีดำแบบนี้คุณพี่ไซส์ประมาณ XL อันนี้แบรนด์อะไรเอ่ย คุณพี่สีดำก็หล่อนะ ทหารบ้าง ทหารอาจจะประมาณเป็นแบบว่ายีนไม่หนายีนไม่หนานะแม่ๆนะทหารแบบนี้ก็มีมานะคะโอ้โหสียีนฟอกสียีนเข้มมาหมดเลยเดี๋ยวขออนุญาตหลอกคุณลูกค้าเรื่อยๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ กี่ท่านแล้วจ้า โอ้โหสวัสดีคุณลูกค้า11ท่านตบมือคุณลูกค้า11ท่านนิดนึงค่ะ ไลฟ์นี้15ตัวแต่ขออนุญาต35นาที
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้เดี๋ยวหนูมาช่วย
โอ้ย ขอตัวนี้นะพี่ตีนะแต่ขอใส่ตัวนี้นะ สวยขอบคุณที่ชมค่ะน้ำ
เสีย
พี่ตีมาแม่พี่ตีพี่ตีมาแม่พี่ตีพี่ตีมาแม่ค่ะ นะมือดีๆก็ยังยากเลยคุณพี่ดูสิคะคุณพี่ค่ะเป็นรายการแจ็คเก็ตยีนราคา 2,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็น two-tone 2สีสีดำฝั่งหนึ่งสีออกแบบแดงๆเกือบส้มๆอีกฝั่งหนึ่งอุ้ยตัวนี้สวยมาก คุณแม่ค่ะถ้า L ใส่ได้คุณลูกค้าใส่ได้ทุกคนเพราะว่าแอบเป็นคนไซส์ L นะ L M L M L เกือบ XL แล้วค่ะ M L เกือบ XL สวยเนาะ
โอ้โหสวยมาก
ตกใจ ตกใจ อุ้ยตกใจพี่น้ำรักพี่น้ำรักนะบอกว่าสวยมากหันหลังอุ้ยพี่คนนี้มันรีดมาเลยอ่ะ
สวยมาก
สวยนุ๊ก two-tone สองสีสวยๆกี่ท่านแล้วจ้าอีกสักรอบสวัสดีคุณลูกค้า10ท่าน11ท่านนะแม่แม่หนาตัวนี้ตัวแรกเลยแล้วกันนะคะเป็นรายการแจ็คเก็ตยีนชายแต่ว่าหญิงก็สามารถสวมใส่ได้ชายปนหญิงแล้วกันเนาะแม่แม่เนาะแล้วก็ตัวนี้ข้อดีของเขาเป็นแฟชั่นด้วยนะคะเป็นแบบว่า แขนเป็นสเวตเตอร์หมวกเป็นสเวตเตอร์ไซส์ประมาณไซส์ S ด้านหน้าคะแนนเต็ม100ไม่หักค่ะแม่เอาไป100เลยตัวนี้สวยมากคุณลูกค้าค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ของ H&M ตัวนี้เป็นแบรนด์ H&M ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นแบรนด์ H&M สวยๆตัวแรกตัวต่อไปค่ะเป็นเหมือนสียีนฟอกนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ผู้ชายเป็นเหมือนสียีนฟอกแต่ว่าตัวนี้ยิ่งเก่ายิ่งเก่านะคุณลูกค้าค่ะยิ่งเก่ายิ่งเก่านะสวยๆกันเลยเป็นกระดุมด้านนอกเป็นซิปด้านในสียีนฟอกนิดหนึ่งนะคะสุดคุ้มสุดประหยัด 2,000 บาทไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณลูกค้าค่ะเน้นย้ำที่15ตัวในราคา 2,000 บาทค่ะแม่ๆในราคา 2,000 บาทค่ะแม่ๆในราคา2สักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะ ได้ได้จ้าพี่เข้ามาได้เลยจ้า ค่ะขอบคุณค่ะ สักครู่นะคะพี่ตีมินพี่ฝากเปิดบินหน่อยนะคะมิน <laughs> เอาสดๆเลยนะแม่ๆนะเอาเรียวๆเลยนะคุณลูกค้าค่ะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะแม่ๆนะ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะจ๊ะ ลูกค้าเข้ามารับของหน้างานสักครู่นะคะ มินอันนี้10ถุงนะคะมินจ้ะ10กระสอบอ่ะไปต่อที่ลายทหาร ไปต่อที่ลายทหารตัวนี้จะไม่ใช่เป็นยีนแบบหนานะแม่ๆนะ เป็นแบบว่าลวดลายทหารเนาะเนื้อผ้าธรรมดาทั่วๆไปนะคะคุณลูกค้าคะแต่ว่าข้อดีพิเศษของเขาคือมีหมวกแบบนี้มาให้ด้วยหมวกถอดไม่ได้นะคุณลูกค้าขาหมวกถอดไม่ได้สวยเลยแบบนี้ก็มีติดมาแค่2ถุงลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปแอลว่าคุ้มบอกเลยจ้ะคุณลูกค้าขาคุ้มมากตัวนี้เป็นสียีนดำสียีน black ค่ะแล้วก็เป็นแฟชั่นแต่งขาดค่ะคุณลูกค้าขาสียีนดำสียีน black แฟชั่นแต่งขาดค่ะคุณลูกค้าขาสวยๆตัวนี้สวยเลยขาดแฟชั่นขาดสวยนะแม่ๆนะขาดแฟชั่นขาดเลิศนะสีดำสวยๆค่ะตัวนี้สวยไหมคะน้ำในกล้องสวยมากพี่เปลี่ยนตัวได้ไหม พี่เปลี่ยนได้ปะ
ได้ เอาตัวนั้นมาให้น้ำใส่
โอ้โหเดี๋ยว อ๋อรหัสที่อยู่ในเลทค่ะพี่ตี10ถุงเมื่อวานเนี่ยค่ะพี่จ้ะ ดูค่ะแม่คุณลูกค้าค่ะสวยๆเลิศๆกันเลยสีดำตัวนี้ไม่มีที่ติไม่มีตำหนินะคะแนนเต็ม100นะพี่ให้101ค่ะให้101ไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ101พี่ให้ไปเลยนะไม่มีที่ติสวยมากอ่ะตัวนี้เป็นตัวที่3ไปต่อที่สียีนฟอกอีกสักหนึ่งตัวจ้ะ สียีนฟอกแล้วก็เป็นแบรนด์ H&M ค่ะคุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณไซส์ L นะคะไซส์ L นิดนึงนะกับแบรนด์ H&M สุดคุ้ม 2,000 บาท 15 ตัวตกต้นทุนต่อตัว133 บาท133 บาทไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะแม่ๆค่ะอู้ตัวนี้ใหม่มากในกล้องใหม่ไหมจ๊ะน้ำไม่เฟดเลยนะตัวนี้สีสวยเลยนะ H&M ค่ะแม่ไปต่อที่ Uniqlo ค่ะสียีนเข้มค่ะ Uniqlo สียีนเข้มและเป็นกระดุมค่ะแม่ ยอด 34,000 ค่ะ ยอด 34,000 ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะน้ำดูป้ายตรงนี้ให้พี่นิดหนึ่งนี้ Uniqlo นะ ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะแม่สียีนเข้มมาก หล่อมากค่ะน้ำแล้วไซส์โอเคนะ ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะไซส์ L สีสวยค่ะ ลูกค้าค่ะไซส์ประมาณไซส์ L กับแบรนด์ Uniqlo H&M มีมา Uniqlo มีมา ไปต่อจากคุณพี่ ไปต่อสียีนฟอกอีกสักหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Forever 21 ค่ะ คุณลูกค้าขาป้ายตรงแท็กคอนะแม่นะ เป็นแบรนด์ของ Forever 21 ค่ะ เป็นกระดุมอีกแล้ว เป็นกระดุมอีกแล้ว แฟชั่นเป็นกระดุมอีกแล้ว แล้วเป็นแบรนด์ด้วยแม่ โอ้โห แบรนด์ถุงนี้คือ fast fashion มาเยอะมาก Uniqlo มีมา Forever 21 มีมา H&M มีมา ตัวนี้เป็นของ Forever 21 สวยมาก ในกล้องชัดไหมจ๊ะ ชัดเนาะสวยเลยอะไซส์โอเคด้วยไซส์ประมาณไซส์ L นะแม่แม่นะ ไซส์ L ไซส์กล้วยอะแต่ว่าน้ำเกือบได้แต่ไม่ได้ เน้นย้ำแม่แม่ เล็กมีมา S M L XL หญิงได้ชายได้ L กล้วยใส่ได้ แต่ว่าน้ำใส่ไม่ได้ค่ะแม่แม่ค่ะไม่ได้นะคะ <laughs> น้ำใส่ S ไปต่อที่สียีนดำสียีน black สวย เป็นเหมือน ดำแต่เขาไม่ดำแบบดำหล่อๆดำเรียบๆอ่ะ คือดำไม่เข้มเกินจนเกินไปอ่ะดำใส่ได้ทุกเทศกาลอ่ะดำใส่กันแดดกันลมใส่กันหนาวใส่กลางแจ้งใส่ในห้องแอร์ใส่กับขี่มอไซค์ใส่ขึ้นบนเครื่องบินใส่ขึ้นบนจรวดอะไรอย่างเงี้ยแม่ ได้หมดอ่ะสวยอะเนาะตัวนี้เนาะสวยเลยไซส์ประมาณไซส์ L ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ F ได้เลยจะแม่แม่ขาถุงนี้ในราคา 2,000 บาทนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจ้าราคา 2,000 บาทเท่านั้นค่ะแม่แม่ เป็นรายการแจ็คเก็ตยีนนะคะ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะคะสวยๆกันเลยนะจ๊ะไปต่อตัวนี้มีเป็น hood ด้วยค่ะ ตัวนี้มีเป็นหมวกมีเป็น hood ด้วยค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นหมวกเป็น hood สวยๆนะคะอันนี้ลายพี่เขาค่ะ ใช่ค่ะ แล้วนะแม่แม่นะน้ำตัวนี้กิ๊บเก๋มาก พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรคะน้ำแต่ตรงป้ายแท็กเขาไม่มีค่ะ แต่เป็นมีหมวกด้วย สีแบบสวยเลยอะไซส์ประมาณ XL ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วแถมเป็นมีหมวกแบบนี้สวยๆเท่มาก เปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย ใส่เปลี่ยนตัวได้ไหม สวยๆแบบนี้ค่ะ คุณพี่ขาด้านหน้าด้านหลังนะ แล้วก็เป็นมีหมวกแบบนี้ด้วย ไซส์ประมาณไซส์ XL ค่ะ คุณพี่ขาตัวนี้ไซส์ประมาณ XL สียีนฟอก สีแบบ two-tone แบบเรียบๆผู้ดีผู้ดี คุณลูกค้าขาตัวนี้สวยมาก ใหม่เลย ไม่มีที่ติเหมือนกันสำหรับตัวนี้ ไปต่อที่สียีนฟอกอีกสักหนึ่งตัวค่ะ ไซส์ประมาณ XL ค่ะคุณลูกค้าค่ะไซส์ประมาณ XL นะเป็นกระดุมอีกแล้วนะแม่ๆนะด้านหน้าแล้วด้านหลังค่ะก็เป็นแฟชั่นค่ะเขาเป็นแฟชั่นแต่งขาดค่ะมีประมาณ 2-3 จุดค่ะแม่สีสวยกันเลยสียีนฟอกไซส์ดีนะคุณพี่ L ตีไปเลยไซส์ประมาณ L XL เยอะๆนิดนึงผู้ชายจะเยอะนะตัวนี้ไซส์ประมาณ XL ค่ะสีสวยค่ะคุณลูกค้าค่ะสียีนฟอกโอ้โหจะหมดแล้วนะคุณพี่ค่ะต้องรีบ F แล้วนะเพราะว่าของเขา15ตัวไปต่ออีกสักหนึ่งแบรนด์จากเป็นของหล่อมาก ตัวนี้เป็นของ Forever 21 ค่ะแม่ Forever 21 หล่อมาก ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Forever 21 ค่ะป้ายใหญ่ๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าเป็นกระดุมแฟชั่นเหมือนเดิมไม่มีที่ติไม่มีตำหนิโอ้โหหล่อจริง ราคา 2,000 บาทเริ่มต้นธุรกิจใหม่งบน้อยสุดคุ้มสุดประหยัดมาทางนี้จ้ะแม่ๆราคา 2,000 บาทต้นทุนต่อชิ้น133 บาทได้แจ็คเก็ตยีนผู้เน้นผู้ชายแม่ๆค่ะเน้นผู้ชายจะเน้นผู้ชายเยอะๆนะผู้หญิงปนมาประมาณตัว2ตัวนะแม่ๆนะอู้สวยมากไซส์ประมาณ XL ค่ะแม่โอ้โหสวยเลยอะไปต่อที่สียีนฟอกหรือเป็นมัดย้อมก็ได้ ตัวนี้จะเป็นมัดย้อมค่ะไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะมัดย้อมค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์มัดย้อมสีสวยนะออกไซส์หวานๆนิดนึงแต่ว่าไซส์โอเคเลยค่ะไซส์ M ไซส์ L สวยๆนะจ๊ะ
พี่กำลังถามรวมส่ง
รวมอ่ะตัวนี้ไม่ได้รวมส่งค่ะคุณพี่ค่ะแต่ว่าถุงนี้นะ ถุงนี้ตีไปให้ไม่เกิน100ไม่เกิน200เนาะ
ไม่เคยส่ง
ไม่เกิน200ค่ะคุณพี่ค่ะถุงนี้ไม่น่าจะเกิน 200ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพตีให้เลยไม่เกิน150ประมาณการก่อนนะคะคุณพี่ขา
ยิ่งถ้าอยู่ ภาคกลางยิ่งถูกเลย
นะคะคุณส่งสามารถจ่ายปลายทางได้แต่ค่าสินค้าต้องโอนมาก่อนนะจ๊ะหรือว่าจะเข้ามารับเองก็ได้อยู่ระแวกไม่ไกลค่ะคุณพี่ขาบริษัทบัคของเราอยู่เส้นเอกชัยบางบอนประมาณ149นะคะหรือว่าสมุทรสาครนะคะอยู่ชายแดนค่ะคุณพี่อยู่ชายแดนบางบอนนะจ๊ะ
ในกรุงเทพ
กรุงเทพอยู่กรุงเทพเนาะอยู่ไม่ไกลมากนะคุณพี่นะเอาเลยไหมคุณพี่ขาเอาเลยไหมอันนี้ใจดีใจดีเอารีวิวเห็นทุกตัวทุกตัวประมาณ15ตัว <laughs> น้ำอู้แบรนด์อีกแล้วค่ะน้ำตัวนี้เป็นน้ำเคยเห็นวัยรุ่นไหมวัยรุ่นเหมือนเบสอะไรนะอะไรบอยๆนะ bad boy bad boy bad boy น้ำตัวนี้สวยมากพี่ขอเปลี่ยนตัวได้ไหม สักทีเถอะน้องแม่ๆเนาะอยากใส่มากอยากเป็นวัยรุ่น
แต่ตัวนั้นไม่ให้น้ำ
นะ ตัวนี้ขอไปก่อนนะแม่ๆนะ two-tone สองสีน้ำแบบจอบมาก
ไหนอ่ะ
two-tone สองสีเป็นประมาณไซส์ M ค่ะแม่ แล้วแบบน้ำสวยมากแม่ ดูค่ะหล่อหล่อดูค่ะสวยเลยดูค่ะหล่อมากไม่มีที่ติไม่มีตำหนิเลยกระดุมนะน้ำอยู่ครบ ความใหม่ความหล่อของเขาเหมือนรีดมาเลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้สวยมากหล่อมากไซส์นะ ไซส์ถ้าเป็นผู้ชายก็ประมาณ M L L ก็ประมาณไซส์ L นะแม่นะอ่ะอีกหนึ่งตัวที่สวยที่หล่อนะคะเราอยากบอกต่อมีแค่มาแค่2ถุงเท่านั้นขออนุญาตตัวนี้เป็นของ Forever 21 แขนเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์นี่คุณลูกค้าขาแขนกับหมวกเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์ ปิดไปเลยไหมจะไม่ได้เห็นหน้า
วัยรุ่นอเมริกามาก
วัยรุ่นเมกามากคุณลูกค้าขาสวยอะตัวนี้ L L ได้เกือบ XL นะแม่จะใส่เป็นโครงๆตัวใหญ่ๆก็ได้โอ้โหน้ำ133 บาทเอาจริงนะ300ก็คุ้มนะแม่ตัวนี้เนาะ300ก็คุ้มมาดูค่ะ โอ้โหน่ารักไหมคะพี่ตีถ้าเอาหมวกลงคนนี้
เอาอีกเอาลงอยู่ไหนแล้วอีกนิดนึงโอ้โหสวย
สวยมากแม่ แต่ละคนใหม่มากหน้าม้าแตกล่าสุดหน้าม้าแตกขออนุญาตจัดระเบียบหน้าม้านิดนึง
พี่
ขอบคุณค่ะ
พี่ชินดนัย
ค่ะคุณพี่ค่ะ
แจ้งว่ารับหนึ่งถุง
รับหนึ่งถุงคุณพี่จ๋า
เอาหนึ่ง
เอาถุงนี้หรือเอาเป็นถุงใหม่ คุณพี่จ๋าเอาถุงนี้หรือเอาเป็นถุงใหม่คุณพี่ดนัยใช่ไหมจ๋า
ชินดนัย
ชินดนัยคุณพี่ชินดนัยอ่านผิดอ่านถูกยังไงโทษน้ำได้เลยนะจ๊ะคุณพี่ค่ะกับพี่ตีสองคนนะคุณพี่จ๋าพี่ชินดนัย
ถ้ารับอีกหนึ่งถุง
อุ๊ยคุณพี่ยุทธนาเอาถุงนี้หรือเอาคุณพี่ต้องเลือกเอาถุงใดถุงหนึ่งแหละเพราะว่ามันมีแค่สองถุง คุณพี่ มันมีแค่สองแอลต้องการให้คุณลูกค้าคนหนึงเอาถุงนี้แล้วก็คุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งเอาถุงใหม่
เอาถุงใหม่ลงมาเลยนะ
เอาถุงใหม่ลงมาเลยจ้าเอาถุงใหม่ลงมาเลยจ้า
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
จะเปรียบเทียบให้เลยนะคะคุณพี่ขาจะเปรียบเทียบอุ้ยวัยรุ่นเมกามาอีกแล้วกับแบรนด์ของ Forever 21 4 5 6 7 ค่ะคุณพี่อุ้ยน้ำพี่ได้แล้วนะตัวนี้ คุณพี่ขาไอขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่
พี่ยุทธนาบอกว่ารับรีวิว
คุณพี่ยุทธนาเพเอากระดิ่งให้หน่อยจ้ะเพจ้ะ คุณพี่ยุทธนา เอากระสอบดิคุณพี่อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดอีกสักประมาณ3 ชั่วโมงเดี๋ยวพาไปสะบัดต่อที่เสื้อฮาวายนะจ๊ะคุณพี่ขาเสื้อฮาวายนะจ๊ะ คุณพี่อะไรนะจ๊ะ
คุณพี่ยุทธนารับกระสอบ
คุณพี่ยุทธนารับกระสอบรีวิวตบมือกับงบสุดคุ้มสุดประหยัดราคา 2,000 บาทกับงานไอทีของเราจ้า ขอบพระคุณคุณพี่ยุทธนารับกระสอบรีวิวขอบพระคุณคุณลูกค้าที่สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจ้า อีกหนึ่งถุงเป็นของคุณพี่
ชินดนัยค่ะ
เป็นของคุณพี่ ชินดนายจ้า
ชินดนัย ของคุณพี่ชินดนัยจะเป็นกระสอบ
คุณพี่ชินดนายจ๋าจะเป็นถุงนี้นะคุณพี่จ๋าจะเป็นถุงนี้นะ15 ตัวคือกันคุณพี่15 ตัวคือกันเดี๋ยวถุงนี้นะเดี๋ยวเรานับให้อีกรอบแต่ถุงนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตาม มาแม่พี่ตีอุ้ยพี่ตี พี่ตีอ่ะพี่ตีตีอ่ะคุณพี่ตีตีคุณพี่เขาก็ไม่อยากออกกล้องนะคนไม่อยากออกก็ไม่อยากออกนะคนอยากออกก็อยากออกอยากออกนะคุณพี่นะถุงนี้จะมาแบบนี้เลยค่ะถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตามบริษัทบัคของเราเหมือนที่แอลแจ้งนะแอลจะย้ำบ่อยมากว่าบริษัทบัคของเราคืนกำไรหรืออยากให้คุณลูกค้าไปลองเอาไป test เอาไป sample ดูก่อนในราคาสุดคุ้มสุดประหยัดอันนี้15ตัวนะคุณพี่ค่ะในราคา 2,000 บาทเป็นของคุณพี่
ชินอะไร
ชินนายตบมือให้คุณพี่ชินนายถุงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนสักนิด
คุณพี่คะสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะคุณพี่หรือว่าทักดิวกับพนักงานขายท่านไหนอยู่แล้วนะคะสามารถทักหาน้องเขาได้เลยนะจ๊ะคุณพี่ที่ยินนะเป็นถุงนี้เด้อถุงไม้เด้อคุณพี่ตาวมาลงคุณพี่ตาวมาเอาลงมาลองถุงนี้นะคุณพี่นะถุงนี้นะค่าขนส่งแอลตีไปประมาณการถ้าอยู่เขตกรุงเทพปริมณฑลแถวๆนี้ไม่เกิน150 บาทอยู่ต่างจังหวัดแอลตีไปไม่เกิน200อันนี้ประมาณการนะคุณพี่จ๋าอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะจ๋ายังไม่หมดนะเหลือ2ตัวเหลือ2ตัวไปต่อวัยรุ่นเมกาอีกสักครั้งค่ะเห็นน้ำบอกว่าวัยรุ่นเมกาแต่ตัวนี้เปื้อนนิดนึงนะตรงคอนะคุณพี่จ๋า เป็นแบรนด์ของ Forever 21 ค่ะเป็นแบรนด์ของ Forever 21 ค่ะแม่แต่ว่าถ้าเกะกะนะก็ตัดได้นะ
ไม่หนีสวยแล้ว
เอาจริง สวยแล้วเนอะแต่ว่าลองไปซักดูตรงนี้แอลว่าซักออกเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นเปื้อนดำเล็กๆน้อยๆนะน้ำยาบ้านเราทุกวันนี้เยอะนะแม่นะตัวนี้เป็นของ
สวยแล้ว
Forever 21 ค่ะต้นทุน133 บาทแบรนด์ที่แอลเจอณถุงนี้จะเป็นของ Uniqlo ค่ะ Forever 21 ค่ะ H&M ค่ะแม่ๆค่ะที่เจอนะอาจจะเป็นแบรนด์ที่คุณลูกค้าตามหาหรือเล่นอยู่แล้วก็ได้นะจ๊ะ
พี่ชินนายบอกว่าผ่านก่อนนะครับยังไม่พร้อมค่ะ
อ๋อ
พี่ชินนาย
พี่ชินนายนะคะแล้วถุงนี้พี่เขารับไหม
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่รับคุณพี่ค่ะ
เหลืออีกหนึ่งถุง
เหลืออีกหนึ่งถุงแต่คุณพี่ที่รับอยู่แล้ว
พี่ยุทธนา
พี่ยุทธนา
สอบรีวิว
เอากระสอบใหม่ก็ได้เอากระสอบรีวิวก็ได้หรือจะรับหมดก็ได้นะคุณพี่ขาคุ้มเหมือนกันนะสวยเหมือนกันคุณพี่ขา
พี่ชินนายบอกว่าต้องขอโทษทีครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ขาไม่เป็นไรนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ทักทายเข้ามาเราก็ดีใจแล้วค่ะคุณพี่ขาไม่เป็นไรนะจ๊ะไว้โอกาสหน้าหรือไว้รอ F Hawaii ถุงต่อไปก็ได้จ้ะอ่ะตัวนี้ค่ะที่แอลใส่นะคุณพี่ขาบ้านมางามงามหนอ งามงามแล้วเป็นแบรนด์นะแม่ๆนะเป็นของ Forever 21 นะจ๊ะอุ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะงามงามแล้วสีนะสีแบบผู้ดีผู้ดีค่ะน้ำค่ะมันเหมาะกับพี่มากนะอ่ะอันนี้ก็ประมาณการกี่นาทีแล้วจ๊ะแค่15ตัวเองนะคะน้ำไปแล้ว20ไปแล้วค่ะคุณพี่ครับขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านกับแจ็คเก็ตยีนนะคะราคา 2,000 บาทงบน้อยๆมาทางนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสุดคุ้มสุดประหยัด15ตัวตกต้นทุนต่อตัว133 บาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะแล้วขอบคุณค่ะ